ปลูกมันสำปะหลังเดือนมีนาคม เมื่อฝนทิ้งช่วง
มันก็ตายไง เนี่ยเห็นไหม
แล้วพอถึงหน้าฝน มันสำปะหลังกำลังอยู่ในช่วงสะสมแป้ง แต่ผลที่ได้
หัวมันก็เน่าเนี่ยเน่าเป็นหัวเลย แล้วผมพลาดตรงไหน
พลาดตรงที่ปลูกผิดช่วงนี่ล่ะครับ กัปตัน เค เอส มาแล้ว ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆ ติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ การลดปัญหาหัวมันเน่าและตายแล้งมีทางออกครับ โดยการจัดรอบการปลูกให้ระยะการสะสมแป้งในหัวมันไม่ตรงกับช่วงที่มีฝนตกชุก เพราะฝนตกชุกอาจจะส่งผลให้หัวมันเน่าและผลผลิตลดลง หนึ่งในวิธีช่วยจัดการเพื่อลดผลกระทบของปัญหาหัวมันเน่าได้แก่ การจัดรอบฤดูการเพาะปลูกที่เหมาะสม โดยอิงจากปริมาณน้ำฝนในพื้นที่เป็นหลัก ซึ่งใช้ข้อมูลจากสถานีวัดสภาพอากาศ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรไร่มัน จะนำไปวางแผนการจัดการการเพาะปลูก ให้มีประสิทธิภาพได้นั่นเองครับ สยามคูโบต้าทำการทดลองปลูกมันสำปะหลัง พบว่าหากปลูกมันในช่วงกลางฤดูแล้งในเดือนธันวาคม จะช่วยลดผลกระทบหัวมันเน่า ในช่วงที่มันสำปะหลังขยายขนาดหัว และสะสมแป้งในช่วงอายุ สามถึงเก้า เดือนหลังจากปลูก จะตรงกับฤดูแล้งไปจนถึงปลายฤดูฝน เดือนมีนาคมถึงกันยายน และส่งผลให้หัวมันสำปะหลังมีคุณภาพ พร้อมเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูแล้ง ผลผลิตต่อไร่สูง และคุณภาพผลผลิตดี นอกจากนี้ยังลดการใช้สารกำจัดวัชพืช และลดแรงงานในการกำจัดวัชพืชได้อีกด้วยล่ะครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คูโบต้าโซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต